สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพาไปดูเทคนิคการปูกระเบื้องภายในห้องน้ำปูอย่างไรงานถึงจะออกมาสวย แล้วก็ปูอย่างไรงานถึงจะออกมาดูดีนะครับ เราก็จะไปดูวิธีการหาแนวหาลายของกระเบื้อง แล้วก็หามุมฉากของภายในห้อง ตัวนี้ถือว่าเป็นเทคนิคขั้นพื้นฐานของช่างแต่ละคนก็ว่าได้ แต่ถ้าเราไม่ทำการหาแนวหาลายหาฉากพวกนี้ แล้วปูได้ไหมก็ได้นะครับ แต่งานออกมาจะดูได้ หรืองานจะออกมาสวยหรือเปล่าตัวนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะไปดูเทคนิคของช่างในการปูกระเบื้องภายในห้องน้ำกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบที่เขากำหนดมาว่าภายในห้องน้ำมีกระเบื้องขนาดเท่าไหร่สีอะไร ภายในห้องน้ำก็ทำการก่อฉาบฝังท่อประปาท่อไฟเสร็จนะครับ ก่อนอื่นที่จะทำการปูเราก็จะต้องทำการหาระดับหรือว่าถ่ายระดับกันก่อน ตัวนี้ก็อาจจะใช้เลเซอร์ในการหาระดับก็ได้ ตัวนี้เป็นแนวนอนนะครับสำหรับแนวตั้งนะครับ เราก็อาจจะใช้เลเซอร์หรือว่าอาจจะทิ้งดิ่งก็ได้ ทิ้งดิ่งก็อาจจะดีนะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะของการทิ้งดิ่งก็สามารถที่จะกำหนดว่าจะปูความหนาออกจากผนังได้เท่าไหร่ ก็ให้มาขนานอยู่กับแนวนอนตัวนี้นะครับสำหรับมุมฉากของผนังแต่ละแต่ละด้านนะครับ ตัวนี้เราก็จะต้องทำการปูกระเบื้องด้านหนึ่งก่อน ถึงจะมาทำการหามุมฉากอีกด้านหนึ่งได้นะครับ กระเบื้องที่ใช้ปูก็เป็นขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ สีเทาตัวนี้เราก็นำมาทำการแช่น้ำแล้วก็นำมาทำการตั้งให้สะเด็ดน้ำสำหรับปูนที่ใช้ปูก็จะเป็นปูนกาวเราก็นำมาทำการผสมกับน้ำสะอาดแล้วก็ตีปั่นข้นอย่าให้เหลวจนเกินไปแล้วก็อย่าให้ข้นจนเกินไปนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาทำการปูกระเบื้องแถวที่หนึ่งกันนะครับสำหรับการปูกระเบื้องแถวที่หนึ่งตัวนี้นะครับเราก็จะต้องปูตามเส้นที่เราทำการถ่ายระดับหรือว่าหาระดับเอาไว้การถ่ายระดับหาระดับตัวนี้จะขึ้นอยู่กับเทคนิคของช่างแต่ละคนนะครับจะเป็นผู้กำหนดขึ้นมาเองว่าจะกำหนดให้อยู่ในระดับเท่าไหร่คือเป็นระดับที่ไม่ตายตัวแล้วก็ไม่แน่นอนนะครับ เมื่อเราทำการปูกระเบื้องแถวที่หนึ่งเราก็จะต้องหาอะไรค้ำเอาไว้ก่อนไม่อย่างนั้นกระเบื้องก็อาจจะหล่นหรือว่าหลุดหนีศูนย์ลงมาจากแนวที่เราทำการหาเอาไว้นะครับตัวนี้ สำหรับแนวแถวที่หนึ่งตัวนี้ การที่จะหาแนวหรือว่าถ่ายระดับตัวนี้จะขึ้นอยู่กับช่างคือจะต้องก่อนอื่นจะต้องทราบความสูงของการปูกระเบื้องว่าสูงอยู่ที่เท่าไหร่นะครับแต่ภายในห้องตัวนี้ก็จะปูความสูงชนกับฝ้าด้านบนดังนั้นเราจึงจะต้องทราบความสูงของฝ้าว่าความสูงของฝ้าอยู่ที่ประมาณสองเมตรสามสิบหรือสองเมตรห้าสิบแต่ถ้าเป็นภายในห้องนอนความสูงก็อยู่อยู่ที่ประมาณสอง สองเมตรเจ็ดสิบถึงสองเมตรแปดสิบนะครับ เมื่อเราทราบขนาดความสูงเสร็จทีนี้เราก็จะคำนวณลงมาหากระเบื้องแถวที่หนึ่งเราก็จะปัดเศษลงมาล่างสุด
ขาวแบบนี้
คือการตัดกระเบื้องเราก็จะมาตัดล่างสุดด้านบนเราจะไม่ตัดนะครับ เพราะว่าถ้าตัดด้านบนแผลก็จะเห็นชัดงานออกมาก็จะไม่สวย เราก็จะมาตัดล่างสุดเวลาปูกระเบื้องพื้น ก็จะเป็นลักษณะของการเก็บแผลรอยต่อของผนังได้ดีนะครับ
กันนี่ลาไว้สิ แบบเดียวกัน
งานก็จะออกมาสวย
แล้วอัน
สำหรับช่างผู้ดำเนินการของเราก็ช่างสวนนะครับ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการทำงานในการปูกระเบื้องมาอย่างยาวนาน ดังนั้นผลงานที่ออกมาจึงรับประกันได้ การปูกระเบื้องจะต้องใช้ระดับน้ำในการเช็คแต่ละแถวต่อแถวตัวนี้ เช็คระดับแนวตั้งนะครับ เราก็จะดูที่ลูกน้ำคือความเที่ยงตรงของตัวนี้
ไป
นะครับสำหรับเทคนิคของช่างสวนเราไปฟังเสียง
มันสีนี้ฉากไปแล้ว
หมายถึงว่าด้านล่างนี่จะจะห่างว่าเหรอครับ
ช่างสวนสักนิดหนึ่งนะครับ
บ่อัน
ด้านด้านบนหัวบ่ทอกัน
หามันไป หาหามันไปทางนี้
ครับ
เฮาต้องยกซอย
โอ้ยกซอยด้านนี้ขึ้น
เกิดเกิดตั้งหัวมันห่างนี่เฮาต้องดันทั้งที
โอ้ต้องดันด้านนู้นขึ้นมาซอย
ดันขึ้นขึ้นมาซอยพอมันถีเริ่มสีนี้ฉากไปแล้ว
โอ้ครับ ถ้าถ้าบ่ซอยนี่บ่บ่ไปบ่ได้เลยว่าต่อครับ
มันไปมันสิปูไว้บ่ได้มันสิติดไปเลย
ครับ ว่าเป็นลักษณะร่องติดเลย
ครับต้องขอขอบคุณช่างสวนสำหรับข้อมูลแล้วก็เทคนิคดีๆ การใช้ไม้จิ้มฟันในการบังคับในการปูกระเบื้องตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเทคนิคของช่างสวนโดยเฉพาะก็ว่าได้สำหรับการตัดกระเบื้องนะครับ เราก็จะใช้อยู่สองใบด้วยกันใบหนึ่งก็ใช้ในการตัด แล้วก็ใบหนึ่งก็จะใช้ในการเจีย คือการตัดกระเบื้องเมื่อเราใช้ใบตัดแล้วก็จะทำให้เกิดเป็นฟันปลาหรือว่าฟันตั๊กแตนขึ้นมา ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องเจียตัวนี้ออกนะครับ จึงจะนำไปทำการติดตั้งหรือว่าทำการปูกระเบื้อง เมื่อเราทำการตัดเจียลบคมตัวนี้ก็นำมาทำการติดนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะขอบวงกบหน้าต่าง เมื่อเราทำการติดตรงนี้ก็จะมีการติดคิ้ว พี วี ซี ตัวนี้เข้าไปนะครับ การติดคิ้ว พี วี ซี เราก็จะต้องหาอะไรค้ำเอาไว้ก่อน จนกว่าปูนจะแห้งไม่อย่างนั้นคิ้วตัวนี้ก็อาจจะหลุดออกมาได้นะครับ ตัวนี้เราก็หาอะไรค้ำเข้าไปก่อน เมื่อปูนแห้งเราถึงจะถอดไม้ค้ำออกอีกทีหลังนะครับ การปูกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ สีเทาตัวนี้ก็จะเป็นแถวสุดท้ายชนกับฝ้าพอดีนะครับ เมื่อเราทำการปูชุดสุดท้ายเสร็จทีนี้เราก็จะมาทำการ หามุมฉากระหว่างผนัง ด้านที่เราทำการปูกระเบื้องเสร็จมายังผนังอีกด้านหนึ่งนะครับ โดยการใช้ฉากเหล็กเมื่อเราได้มุมฉากเสร็จทีนี้เราก็จะทำการดึงเชือกหรือว่าถ่ายระดับมายังผนังอีกด้านหนึ่งเราก็จะทำการปูกระเบื้องขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ตัวนี้สำหรับแนวที่เราทำการปูก็ใช้แนวเดิมที่เราทำการถ่ายหรือว่าหาระดับตั้งแต่ครั้งแรกตัวนี้นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเราทำการปูกระเบื้องชุดที่หนึ่งทีนี้ก็จะทำการปูกระเบื้องชุดที่สองต่อนะครับ กระเบื้องชุดที่สองตัวนี้เป็นกระเบื้องลายหินก็ขนาด ยี่สิบคูณสี่สิบ ซึ่งไม่เท่ากันกับชุดที่หนึ่งนะครับ ชุดที่หนึ่งก็คือกระเบื้องสีเทาตัวนั้นขนาด สี่สิบคูณสี่สิบ ดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมาทำการถ่ายระดับหาระดับใหม่ เราก็จะวัดความสูงจากด้านบนที่ชนกับฝ้าลงมาด้านล่างสุด เพื่อที่จะปัดเศษลงมาล่าง แล้วก็จะมาทำการตัดกระเบื้องล่างสุดตัวนี้นะครับ
ผมเป็นคนละขนาดเขาเขา
เมื่อเราได้ระดับตีเส้นเสร็จก็จะทำการปู
หาไม่อยู่บ่บัดนี้ หาแนวใหม่บ่
ได้มันเสมอ
กระเบื้องชุดที่หนึ่งเลยนะครับ
ต้องให้มันลงตัวให้เสมอกับตัวบน
ตัวนี้ นะครับจากด้านบนสุดตัวนี้จากก็วัดหาระดับลงมาแล้วก็ จะมาทำการปูกระเบื้องแถวที่หนึ่งเมื่อเราทำการปูได้แถวที่หนึ่งกับแถวที่สองเสร็จทีนี้เราก็จะใช้ระดับน้ำในการวัดระดับความเที่ยงตรงว่า ปูกระเบื้องเอียงหน้าเอียงหลังหรือเปล่านะครับ เมื่อเราใช้ระดับน้ำในการเช็คระดับแนวนอนรู้ว่าความเที่ยงตรงได้โอเคนะครับ เราก็จะทำการปูแถวต่อไป การปูกระเบื้องล่องชิดลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้ากระเบื้องหนีมุมฉากนิดเดียว โอกาสที่จะดึงกลับมานี่ยากมากนะครับ ซึ่งแตกต่างกับตัวนี้ก็เป็นเทคนิคของช่างสวนนะครับ ที่ใช้ไม้จิ้มฟันในการบังคับกระเบื้อง การปูกระเบื้องนะครับ ถ้าเราปูล่องห่างอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า หรือว่า สองจุดห้า มิลตัวนั้นนะครับ ถ้ากระเบื้องหนีมุมฉากเราก็สามารถที่จะดึงกลับมาได้ง่าย ถ้าปูล่องชิดแบบนี้ ถ้ากระเบื้องหนีมุมฉาก การที่จะดึงกลับมาก็ยากนะครับ ครับนอกจากว่าจะเป็นช่างที่มีประสบการณ์สูง จึงจะสามารถที่จะบังคับกระเบื้องให้อยู่ในแนวหรือว่าในลายหรือว่ามุมฉากของกระเบื้องได้ เมื่อทำการปูกระเบื้องเสร็จหลังจากนั้นงานฝ้าก็เข้ามาดำเนินการนะครับ แล้วก็ตามด้วยงานสี ทีนี้เราก็มาดูผลงานของการปูกระเบื้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปูกระเบื้องผนังเสร็จพื้นก็เสร็จเก็บรอยตัด ก็ออกมาสวยงามนะครับ รอยต่อของกระเบื้อง ถ้าเราสัมผัสจริงๆนะครับ แทบจะไม่สะดุดเลยนะครับ ในการ ในการติดกระเบื้องปูผนังตัวนี้สัมผัสดูนะครับ ตัวนี้เข้ามุมฉาก ตัวนี้สัมผัสรอยต่อแทบจะไม่สะดุด เราไปดูกระเบื้องลายหิน รอยต่อแทบจะสังเกตแทบจะมองไม่เห็น สัมผัสดูแทบไม่สะดุดมือเลยนะครับกับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณช่างสวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับข้อมูลแล้วก็เทคนิคดีๆ แล้วก็จะมาพบกันในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ